วันนี้ ว่างนะครับ เดี๋ยวเรามา รีวิวรถ ลุงประหยัดนะครับนี่เขาชื่อลุงประหยัด นะครับ เป็น ม้ากระโดดนะครับ อาร์ เอ็น สามสิบ เป็นรถดัดแปลงนะครับ รถดัดแปลงแต่ว่าเป็นสี่ขอ ตั้งแต่กำเนิดนะครับดัดแปลงวางคาน ครับ คันหน้าเป็นของ เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ นะครับเสื้อคาจะเป็นเหลี่ยม นะครับเป็นเหลี่ยมเหมือนเหมือนพวก วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ หัวกะโหลกใหญ่นะครับ ยางสามสิบหกนิ้วแม็กลายบัตเล่นะครับ เฟืองคันนี้เป็นเฟืองเก้าสี่หนึ่งของยูคอนนะครับแอร์ล็อกหน้า เอ อาร์ บี นะครับยางก็เป็นยางตะขาบสามสิบหกนะครับ แม็กซิก รุ่นนิยม นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ของเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟเสื้อใหญ่ เซิร์ฟเสื้อใหญ่นะครับ ขาหลังเป็นของหนึ่งร้อยหกนะครับอะไรหนึ่งร้อยหก เสริมด้วย diff lock ไฟฟ้านะครับเข้าไป นะครับ ก็ Snorkel Safari นะครับ รุ่นเก่าเลย นะครับ winch เป็นของ เอ็กซ์ ดี เก้าพัน นะครับ winch วอน นะครับ มีอะไรไหมไฟ นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับรถพื้นๆนะครับแต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ กันชนหลัง ไม่มีอะไรพื้นๆนะครับพร้อมติดตั้งวิน นะครับด้านหลังก็ โช้ค เอ่อ เป็นโช้คธรรมดานะครับโช้ค โฟคอม นะครับปรับระดับได้ นะครับ ก็พร้อมลุยนะครับเครื่องของลุงประหยัดก็จะเป็นเครื่อง ห้า elbow นะครับ ห้า แอล เดิมๆจริงๆมันไม่มีไม่มีเทอร์โบหรอกแต่ว่า ก็เซ็ตเทอร์โบใส่ไปนะครับปั๊มเป็นสิบเอ็ดมิล นะครับเครื่องก็ เปลือยๆตามสภาพนะครับ ดูกัน ครับก็พอไปได้นะครับไปวัดไปวาได้นะครับป่าไหนก็ได้ครับ ทั่วไทย นะครับหม้อน้ำ ก็อยู่ด้านหน้านะครับยังไม่ได้ย้ายไปด้านหลังนะครับเพราะรถเน้นใช้งาน ในเมืองด้วยนะครับก็เลย ไม่ได้ย้ายไปด้านหลังนะครับ ภายในก็เดิมๆครับ ไม่มีอะไร เดิมๆ หกสวิตช์แอร์ล็อก diff lock นะครับ มี เกนะครับวัดองศารถนะครับ ก็ เดิมๆนะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะมิติรถก็ ก็ได้ส่วนนะเหมือนรถบังคับดีนะครับ เหมือนรถบังคับดี นะ ก็ ลงให้ดูนะครับไม่มีอะไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนดูเยอะหน่อยเงี้ยก็ผมจะเจอรถ พวกพวกเพื่อนฝูงเงี้ยก็ จะ รีวิวให้นะครับ ทุกคัน นะครับ ออฟโรดช่วงนี้ออฟโรดไม่ค่อยได้เข้าป่านะครับเพราะว่า ป่าปิดด้วยแล้วก็เรื่องโควิดนะครับก็เลย เลยไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ก็มาให้ดูแก้เหงานะครับ ก็ step นี้ก็จริงๆเข้าป่าได้แล้วครับ ทั่วไทยแหละนะครับ ถ้าให้ดีก็ แก้ระบบเรื่องความร้อนนะครับความร้อนในที่นี้หมายความว่า เวลาเราเข้าป่าเนี่ย ถ้าเกิดหม้อน้ำเราอยู่หน้านะครับ พวก เลนเราเล่นเลนอะไรเงี้ยเลนมันจะเข้าไปอุดหม้อน้ำนะครับ แล้วมันร้อนนะครับก็ ตอนนี้นิยมกันก็คือย้ายหม้อน้ำไปด้านหลังนะครับ เป็นหม้อน้ำปีเนียมด้วยเบาด้วยนะครับแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องเวลาเล่นในป่าเนี่ยแล้วความร้อนขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับคือถ้าเกิด วิ่งหลังถนนนานๆอ่ะความร้อนมันสะสมมันถ้าเกิดเราขับปกติเนี้ยแปดสิบเก้าสิบร้อยนึงเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรื่องเรื่องความร้อนแต่ถ้าเกิดเราขาตีนโหดอ่ะเหยียบอัด ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกอะไรเงี้ยมันจะ หม้อน้ำหลังเนี่ยจะจะเอาไม่ค่อยอยู่ความร้อนมันสะสมนะครับ น้ำจะเดือดนะครับ ก็เบาตีนหน่อยนะครับพี่น้องที่วางหม้อน้ำหลังก็เบาหน่อย นะครับ แต่ในป่าเนี่ยมันฉาบฉวยครับมัน มันเหยียบเหยียบยกๆอ่ะมันเอาอยู่นะครับแต่หลังถนนจะมีปัญหาหลังถนนแต่ก็ได้อย่างเสียอย่างครับต้องเลือกเอานะครับ อ้าวก็เป็น รีวิวรถตัวเองก่อนเลยนะครับคลิปแรกเหงาๆนะครับ อาจจะมีคลิปต่อไปนะครับถ้าเกิดมีคนดูก็อาจจะมีคลิปต่อไป ยาวๆนะครับ รถคันนี้คือ อาร์ เอ็น สามสิบ นะครับเป็นสี่ขอแต่เกิดแต่ ไม่ใช่โฟร์วินที่วางคานนะครับเป็นรถดัดแปลงนะครับเอาง่ายๆนะครับ ส่งมากระโดดเหมือนรถบังคับ โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวว่างๆจะมารีวิว เจอรถใครก็รีวิวแล้วกันนะครับ